สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 6 กันยายน พศ 2566 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ จบด้วยแท่งแดงนะคะ เมื่อวานจบแดงค่ะ แล้วก็วันนี้เช้านี้ก็ยังจบแดงอีก และต้องบอกว่าจบแดงเต็มแท่งเลยนะคะ มีแรง sell ต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากมาจาก area แนวต้าน time frame week นะคะ time frame week ค่ะทำให้กราฟทองนะคะ กดราคาลงมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะวันนี้นะคะกราฟทองจะไปที่ไหนยังไง เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอแนวรับแล้วค่ะ แนวรับอยู่ที่ราคา 1915 1917 นะ ตรงนี้คือแนวรับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ time frame H4 ว่าไง H4 เนี่ยหลุดแนวรับมานะคะ H4 หลุดแนวรับมามีโอกาสที่จะมาแนวรับต่อมา หมายความว่าหลุดแนวรับที่ 1 จะมาแนวรับที่ 2 จะมาแนวรับที่ 3 แบบนี้นะคะ ลักษณะของกราฟที่จะไหลลงเรื่อยๆ จะเป็นแบบนั้นเขาก็จะพยายามไปแนวรับต่อไป ซึ่งเราจะต้องหาว่าแนวรับเนี้ยจะลงต่อหรือว่าเด้งกลับนะคะ ซึ่งวันนี้แนวรับจะอยู่ที่ 07 นะคะ 05 แล้วก็ราคา 1915 ราคา 1917 ตรงนี้จะเป็นแนวรับนะ วันนี้แผนคืออะไรไปดู time frame H1 ถ้าดู time frame H1 จะเห็นได้ว่า กราฟมีแรง sell หลุดแนวรับ H1 มาแล้วนะคะ หลุดแนวรับ H1 พร้อมที่จะไปแนวรับต่อไป เพราะว่านี่คือการหลุดค่ะ เมื่อวานเราเทรดหน้า sell ค่ะ ได้ตั้งแต่ราคาปลายนอตแนทเลยนะคะ แล้วกดราคาลงมาแนวรับใครที่เก็บ 30 คือ 30 ใครที่เก็บนะคะ ประมาณ 25 ก็คือตรงเป๊ะเลย เพราะว่าโค้ชแพมให้แนวรับตรงนี้นะคะ นี่คือจุดที่ลงมาเรียบร้อยแล้ว และวันนี้มีโอกาสลงต่อไหมมีค่ะ มีนะคะ วันนี้มีโอกาสลงต่อ อยู่ที่ว่ากราฟจะโยกราคาไหนแล้วลงนะ เพราะว่าตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้าน โซนนี้นะคะ จะกลายเป็นแนวต้านเรียบร้อยละ อันนี้จะกลายเป็นแนวต้าน ตอนนี้คือเดิมเนี่ยเป็นแนวรับ ปกติตรงนี้เป็นแนวรับใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่กลับจากกลับนิดหน่อย แล้วก็โยก backtest แนวต้านต่อไป แล้วก็กดราคาลงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นเทคนิคการเทรด M5 ทั้งหมดเลย แล้วก็วันนี้ถ้ากราฟไม่ยืนเหนือราคานี้ก็จะมีการกดราคาลง ย้ำ ถ้าไม่ยืนเหนือราคานี้ก็จะมีการกดราคาลงนะคะต้องดู เพราะว่าตอนนี้กราฟหลุด H4 พยายามลงไปเรื่อยๆ แล้วจะไปแนวรับต่อไป ถ้ากราฟเลือกที่จะนะคะลงก็จะกดราคาลงจนไปถึงราคา 1715 นะคะ วันนี้นี่คือแผนการเทรดนะคะ วันนี้แล้วก็ถ้าสมมติว่าลงไปราคานี้แล้วก็ถ้าลงต่อไม่ได้อาจจะมีการโยกขึ้นมานิดนึงนะคะ อาจจะมีการโยกมาแบบนี้วันนี้ก็แบบรอดูว่า 1เขาลงไปแนวรับไหมแนวรับแน่นอนมอง buy ส่วนแนวต้านก็รอ sell นะคะ เพราะว่าถ้าหลุดแนวรับ 1715 ก็จะลงไปที่ 0705 แต่โค้ชแพมมองว่าน่าจะเด้งแถวๆราคา0 1715 ก่อนโซนนี้ก่อนแล้วก็ค่อยโยกขึ้นมาแล้วก็ค่อยกดราคาลงไปใหม่ สมมติว่าถ้าลงไปข้างล่างมันจะเป็น pattern การลงแบบนี้นะคะเทรดเดอร์ดังนั้นก็ต้องดู ว่า1ขึ้นมาเช้านี้จะขึ้นมาด้านบนก่อน แล้วก็กดลงหรือว่าจะลงไปด้านล่างก่อน แล้วก็โยกขึ้นมานะคะ อันนี้ต้องดูกราฟหน้างานอีกทีหนึ่งนะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันพุธที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2566 ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน เมื่อวาน VIP ก็กำไรกันสุดๆ ท่านที่ทนกำไรเป็นพันกว่าจุดก็บวกมากๆ ยินดีกับทุกกำไร ลักษณะของกราฟที่มีแรง sell แบบนี้กราฟก็จะไหลต่อไปแนวรับต่อไปแนวรับต่อไปแบบนี้นะคะทำให้เทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์เทรดมาแล้ว รู้ว่ากราฟจะไปที่ไหน และเมื่อวานชัดเจนค่ะโค้ชแพมบอกว่ากราฟมันจะตรง pattern หน้า 44 นะ ซึ่ง VIP ได้รับการ train และแนะนำตั้งแต่เช้า ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ VIP ทำกำไรได้มากคือ VIP ต้องจำ pattern รูปแบบในเล่มสีม่วงให้ได้ นั่นแหละค่ะจะทำให้รู้ว่าเอ้ยมันจะไปถึงไหนยังไง และจะทำให้เทรดเดอร์ ค่อยๆเรียนรู้ทำความเข้าใจสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่หรือว่าเทรดเดอร์ที่มาเรียนใหม่นะโค้ชแพมแนะนำว่าให้ท่านได้ทั้งความรู้และได้ตังค์หลังจากนั้นเราก็ต้องค่อยๆฝึกดูจำ pattern ต่างๆ และมันจะเป็นประสบการณ์ที่ท่านอยู่ในตลาดนี้ และต่อไปในระยะยาวจะทำให้ท่านเข้าใจว่าอ๋อ pattern แบบนี้มันจะไหลไปที่นี่ และเราต้องถือทนกำไรเพื่อให้เราได้กำไรมาก นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าประสบการณ์นะประสบการณ์นี้จะทำให้เทรดเดอร์ได้กำไรมาก และก็กล้าตัดสินใจกล้าวางไม้กล้าวางหลอตแล้วก็ที่สำคัญใครที่ทนกำไรเก่งย่อมได้กำไรเยอะ ตรงนี้โค้ชแพมจะไม่สามารถกำกับท่านได้ ซึ่งท่านจะต้องทำด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าโค้ชแพมจะบอกราคานี้ราคานี้ ถ้าท่านนะคะเก็บราคานี้ท่านก็ได้กำไรเช่นกัน ดังนั้นให้ภูมิใจในทุกๆกำไร แต่ว่าระหว่างนี้ให้เรียนรู้และทำความเข้าใจ และต่อไปเราจะทนกำไรถึงไหนยังไงจะทำให้ท่านมีกำไรตามการตัดสินใจของเทรดเดอร์แต่ละคนนะคะ โอเคค่ะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้วันที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2566 สำหรับใครที่สนใจเรียนกับโค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์และทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะไม่ว่าจะเรียนเจอตัว ซึ่งจะเจอตัววันที่ 16 17 18 กันยายนนี้ เดือนนี้พบกันกับแน่นอนกับโค้ชแพมที่โรงแรมอวานีจังหวัดขอนแก่น บ้านโค้ชแพมอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เรียนเชิญแล้วก็สำหรับใครที่อยากมีความรู้ก็มาเที่ยวจังหวัดขอนแก่น มีที่เที่ยวที่กินอาหารอีสานแซ่บๆเยอะแยะมากมายนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจมาเรียนคอร์สเรียนรวมทั้งมาเรียนเจอตัว แล้วพบกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ